กับการแสดงที่มีชื่อว่าขายไก่เพื่อแม่ค่ะ ปรบมือต้อนรับนะคะ โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่าย วัดหวายกรองนะคะ จากจังหวัดระยองค่ะ
เชิญครับ
หนึ่งสองสามผลไม้รสละ อุตสาหกรรมก้าวหน้า ลำปางรถเล่ ก็จะเป็นสวยลูก สุตาคู่กวีเอ สวัสดีครับพวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลนานาชาติสิบบ้านค่ายวัดบ่ายก่อน ขอนำพาทุกท่าน เข้าสู่การแสดงที่สนุกสนานเพลิดเพลินใจ ในชื่อชูการแสดงขายไก่เพื่อแม่ ขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
สวัสดีครับ นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับชมการแสดง เริงเล่นเต้น Dancer ระดับประถมวัยของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่าย วัดหวายกรอง ฝึกซ้อมโดย คณะครูโรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่าย วัดหวายกรอง
Welcome everyone. We are thrilled to have you here today to witness our dance performance by some of the most talented students from Anuban Taksin Bankai International School, Wat Wai Krong. Let us welcome the dancer on stage, student from kindergarten level, trained by the most talented teachers.
แม่จ๋าเมื่อยบอลูกสิไปขายไก่ย่างในงานวิชาการท้องถิ่นหลายมื้อ แม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ แม่อยู่บ้านแม่ก็ดูแลไอ้ทุยไป แล้วลูกก็กลับมาเด้อจ้า
ไก่ย่างถูกเผา เจ้าละจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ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 น้องไก่ ทำไมทำไมต้องโดนเขาเสียบ ทุกปี น้องน้องคนดีของพี่ถูกเผา ทั้งร้อนทั้งเจ็บทั้งหนาวแล้วก็ทั้งเหน็บเขาเอาน้องพี่ไปเสพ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 ไม่เคยคิดเลยว่าจะเฉา น้องไก่ พี่รู้ว่าใจของเธอแสนเศร้า เขาเอา เนื้อหนังร่างกายน้องไปบันเทิงทั้งเผาทั้งปิ้งทำเธอซะจนรุ่งริ่งจนไร้วิญญาณนอนนิ่ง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 เป็นพรีเซนเตอร์ของเขา ไก่ย่างถูกเผาเจ้าละจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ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 อกุศลธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์ อกุศลธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์ อกุศลธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์ ไปอยู่ที่ดาวลูกไก่ น้องไก่ พี่รู้ว่าใจของเธอแสนเศร้า เขาเอา เนื้อหนังร่างกายน้องไปบันเทิงทั้งเผาทั้งฟินทำเธอซะจนรุ่งริ่งจนไร้วิญญาณนอนนิ่ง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 เป็นพรีเซนเตอร์ของเขา ไก่ย่างถูกเผาเจ้าละจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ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 อกุศลธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์ อกุศลธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์ อกุศลธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์ ไปอยู่ที่ดาวลูกไก่
แม่จ๋าแม่จ๋าลูกกลับมาแล้วเด้อหอบเงินขายไก่ย่างมาให้แม่นำหลายหลาย
ป๊าดดีแท้ลูก ขอบใจหลาย ๆ เด้อลูกเด้อ
โอเค เอ็นดูมาก ๆ เลยค่ะ จากโรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่ายนะคะ วัดหวายกรองนะคะ จากจังหวัดระยองนั่นเอง
โอ้โห สุดยอดพี่บุ๊กเดินไปทางโน้นก่อนขอเก็บตังค์ขอเก็บเงินเนี่ยเต็มไปหมดเลยเงินน่ะ
<laughs> โอ้เยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตอยู่
คุณ คุณ คุณแม่ครับพี่บุ๊กขอเก็บเงินได้ไหมครับ
<laughs>
ได้นะฮะ <laughs> แหม โอเค
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราอยู่ตรงกลางเนาะ
มาสุดยอดเลยนะฮะเรียนเชิญคณะกรรมการเรียนเชิญอาจารย์ในการที่จะชื่นชมและให้กำลังใจน้องๆนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญอาจารย์ชวลิตค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่าเหมือนเดิมลูกเก่งมากนะเก่งมากแสดงสุดฝีมือจริงๆนะสู้สุดฤทธิ์นะ เก่งแสดงอารมณ์ได้ดีมากนะเข้ากับทำนองเพลงอารมณ์สีหน้าไม่ต้องพูดถึงเลยนะลูกนะลูกเก่งทุกคนเลยนะครับเหมือนกันโรงเรียนนี้เหมือนกันลูกเรามีคำแนะนำให้นิดนึงว่าน้องมีนักเรียนผู้ชายเข้ามาจะทำยังไงให้นักเรียนผู้ชายซึ่งเป็นคนเดียวในกลุ่มที่แสดงนั้นเขาเด่นนะอย่าเอาไปกลืนไปกับนั้นนะมันมีพ็อปนะแถวบางแถวที่สามารถทำได้เปลี่ยนตำแหน่งเขาสักนิดนึงนะลูกนะแล้วก็จะดีนะอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของจังหวะบางช่วงเพลงไม่ทันจังหวะนะลูกจังหวะจบไปแล้วเรายังวิ่งไม่ถึงที่ลองไปปรับตรงนี้ดูนะลูกนะว่าจังหวะมีเท่านี้เราจะทำอย่างไรหรือในช่วงแรกที่เป็นละครนะลูกนะเป็นละครแล้วต้องวิ่งไปตรงนู้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ให้เด็กทันจังหวะให้ผู้แสดงทันจังหวะและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเวลานักเรียนหลบอยู่ข้างหลังเนี่ยนะลูกผู้แสดงที่หลบอยู่ข้างหลังเนี่ยยังเห็นตัวอยู่นะทำให้เกิดข้อบกพร่องบนเวทีในการแสดงเพราะนั้นต้องให้เขาหลบหายไปอยู่หลังฉากให้ได้นะบางคนยังเผลอนะผู้แสดงมีผู้แสดงบางส่วนอยู่หน้าเวทีแต่ผู้แสดงที่ไม่ได้แสดงมีฉากกั้นอยู่ต้องหลบไปอยู่หลังฉากอย่าให้หลืบเห็นเข้ามาตรงเนี้ยนะมันจะเป็นข้อบกพร่องที่ชัดเจนนะลูกนะแต่ นักนักเรียนทุกคนเก่งมากนะลูกจากจังหวัดระยองเก่งมากคราวหน้ามาเอาทุเรียนมาฝากครูด้วยนะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ชวลิตนะคะ
ขอบคุณครับ เรียนเชิญนะอาจารย์วันพินีครับ
วันพี่นีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ ในภาพรวมนะคะครูก็เรื่องของการพูดที่ครั้งแรกที่ present ที่ออกมานะคะฟังไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าการใช้ไมค์ของน้องๆอ่ะคือทำให้คนดูอ่ะไม่ไม่ไม่ทราบว่าพูดว่าอะไรบ้างนะคะเหมือนกับตอนสุดท้ายก็เหมือนกันว่าฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะว่าการการพูดสุดท้าย หมายถึงอะไรบ้างนะคะส่วนการที่ใช้ผู้ชายคนเดียวก็เหมือนกันว่าน่าจะสร้างความเด่นให้เขานะคะคราวนี้มันก็เหมือนว่าเป็นผู้แสดงเป็นระบำชุดหนึ่งในสิบคนไปเลยนะคะแล้วก็เรื่องความพร้อมตำแหน่งจุดที่ยืนเนี่ยนะคะยังมีที่มีช่องว่างแบบไม่เท่ากันนะคะ ในภาพรวมก็โอเคค่ะใช้ได้ค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์วันพินีนะครับ
ค่ะเรียนเชิญอาจารย์วรวิทย์ค่ะ
ครับเก่งกันทุกๆคนนะครับ ชุดนี้ก็แสดงออกมาได้ได้น่ารักดีนะครับ ตั้งแต่ละครช่วงแรกแล้วก็ละครช่วงท้ายแล้วก็ในในส่วนของตอนกลางๆที่ที่ที่เป็นการเต้นนะครับ ก็ นิดนึงนะครับก็ในเรื่องของในเรื่องของท่าเต้นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับถ้าถ้ามีความถ้ามีท่าเต้นที่หลากหลายมากกว่านี้จะจะทำให้การแสดงแบบดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความพร้อมเพรียงนะครับ น้องๆอาจจะ ยังนิดๆนะครับยัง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 อาจจะมีความไม่พร้อมมีกันสักนิดๆนะครับแต่ว่าอารมณ์มาแบบได้เต็มที่แล้วก็ถ้ามีการจัดในส่วนของนักแสดงชายให้ให้ดูเด่นกว่านี้มันจะดีมากเพราะว่าเป็นนักแสดงอยู่คนเดียวนะครับก็ก็ก็ดีจะจะดีขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็การแปลแถวอะไรพวกนี้ก็ถ้าเพิ่มให้มีหลากหลายมากกว่านี้จะทำให้การแสดงน่าสนใจดีมากเลยครับ
ขอบคุณอาจารย์วรวิทย์ด้วยนะคะ
ครับ
เก่งมาก ๆ เลยสำหรับทีมนี้
อ่าเด็กๆครับได้เวลาขอบคุณคุณครูแล้วหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่ายนะคะวัดหวายกรองจากจังหวัดระยองค่ะ
ครับ โอเค